สวัสดีครับปีใหม่สวัสดีปีใหม่ท่านที่เคารพทุกท่านที่เห็นคลิปนี้ แล้วก็ขอให้โชคดีมีชัยถูกหวยรวยเบอร์ อายุมั่นขวัญยืนความเจ็บได้ความไข้ยะสิมีทุกท่านทุกคนอายุรอดปลอดภัยทั้งท้องถนน นะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายจงแข็งแรง นะครับปีหกหกผ่านไปปีหกเจ็ด ใกล้เสียเข้ามาก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยครับ มื้อนี้ก็สิออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับขอกระแสไปซะก่อนตอนนี้ก็มีการเมี่ยงแหน่เล็กน้อยแล้วก็มีคดีของน้องชมพู่ นะครับเขามาปะปนเพื่อขอกระแสไปจักระยะนะครับเดี๋ยวคราวนี้ก็สิเริ่ม มารับมาไล่หายไปจักระยะหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็สิกลับมาดังอีก นะครับ พี่น้องก็คงเสียไลฟ์สด ของอ่านายชัยพลยี่สิบปีแล้วก็นางแตนปากแปร รถอีแตนปากแปร ออกมาไลฟ์สดอยู่เป็นระยะระยะด่าผู้เห็นต่างก็มาอวดหังอวดมีอวดร่ำอวดรวยอยู่เป็นระยะระยะ เมื่อคืนนี่ก็นั่งเบิ่งไลฟ์สดของนางนางแตนปากแปรรถอีแตนปากแปร นะครับมันก็ว่าสิตั้งมูลนิธิปู่ปาริจิตที่ยังก็บ่รู้บ่ทราบของมันล่ะนี่ก็ยังพอหยุดบ่หย่อนโอ้ซะเหลือเกินเนาะเจ้าก็ได้ หัวล้านแล้วบ่แล้วยังปากแปรเว้าบ่ม่วนอีก แล้วก็นายชัยพลก็ออกมาตีอกชกปีก บ่สำนึกบ่สำเนียก ก็ยังว่าว่าลีเด็ดของเจ้าของว่าลีเด็ดแห่งปีว่าซั่น ความจริงบ่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันเสมอไปว่าซั่นบักปอบ บักภาคเอียบมึงมึงยังบ่ฮู้อยู่ติก็เพราะว่าลีเด็ดของมึงนี่ล่ะความจริงบ่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกคำไปเสมอไปนั่น นี่ล่ะคำนี่ล่ะศาลจังค่อยยัดคุกให้มึงยี่สิบปีบักปอบ มึงยังบ่สำนึกสำเนียก มึงสิตัวไผก็ตัวได้แต่มึงตัวศาลตัวพี่น้องประชาชนตัวกรรมตัวเวรมันตัวบ่ได้มึงก็ตัวได้แต่ เอฟ ซี หน้าโง่ของมึงล่ะล่ะ มันก็สิรับใช้กรรมรับใช้เวร นำกันไปเบิดติดคุกติดตารางนำกันไปเบิดล่ะถ้าสูบ่สำนึกสำเนียก เขาก็บอกผู้ใดก็บอกกูก็เคยบอกมาตลอดซื่อเขาก็บอกว่าให้หยุดสงบปากสงบคำ พอหยุดได้ก็หยุด ความว่าว่าฮักหลาน คักก็ลูกเจ้าของมึงอย่าเอาความเป็นความตายมาหากินเป็นระยะตั้งสาม ปีสิเข้าสี่ปีแล้ว มึงบ่เคยไปทุกข์มึงบ่เคยเสียใจเลยเสียใจมึงเสียใจทีเดียวที่มึงไปพ้อน้องชมพู่ทั้งผู้น้ำตาจระเข้มึง ฮ้องห่มฮ้องไห้ ปันสิขาดใจตาย ฮ้องออกหน้าออกตาไห้ออกหน้าออกตาคักก็ผู้พ่อแม่ผู้บังเกิดเกล้าของน้อง มึงจะบ่สำนึกสำเนียกมึงยังเอามาเปิดช่อง YouTube รับรายได้เปิดรับบริจาคแผ่เงินแผ่คำ พ่อร่ำพ่อรวยจากซากปรักหักพังของร่างกายของน้องชมพู่ของครอบครัวน้องชมพู่แล้วมึงยังมาอวดหางอวดมีอวดบ้านอวดรถอวดโฉนดที่ดิน บักปอบมึงบ่สำนึกสำเนียกได้มึง ยี่สิบปีน่ะมันน้อยไป ที่ศาลน่ะ ยกฟ้องน้องแม่น้อง อีแตนปากแปะแตนหัวล้านนั่นน่ะเพราะหยัง เพราะเขารู้อยู่แล้วจังได๋มึงก็ติดคุกติดตารางอยู่แล้วยี่สิบปีเขาปล่อยเมียมึงออกมาให้มาชดใช้กรรมนอกคุก มึงต้องเมียมึงน่ะต้องเลี้ยงดูบุตร ใส่กรรมใส่เวรใส่หนี้ใส่สิน สรรพากรสิเข้ามาตรวจสอบ มันก็จะคิดฮอดมึงน่ะก็สิเป็นบ้าเป็นป่วงตายซั่นต่อบัดเนี่ย เงินที่หามาสะสมมามันก็สิเบิดไปกับทนาย เบิดไปกับการล้างการผลาญ หนี้สินที่มึงสร้าง ได้ยินข่าวว่าน้องแม่น้องชมพู่นั่น ออกรถให้น่ะ เป็นหนี้เป็นสินเขานั่นไปใส่หนี้ใส่สินเขานี่เด้อ ผมเสียเหลือเกินว่าครอบครัวนี่ ผิดกันมาตลอดก็หองกระแหงมามาตลอด นี่เมื่อคืนนี่ก็แม่น้องชมพู่ก็มาไลฟ์สดอัด อีแตนปากแปะหัวลัน อยู่เป็นระยะระยะ แม่ <coughs> น้องชมพู่น่ะแกคงสิอึดอัดหัวใจ คงสิรู้ดีว่านิสัยของ อีนางแตนน่ะกับนายชัยพลเป็นจังได ฮู้ดี ครอบครัวนี่ผิดกันก็หองกระแหงกันมาตลอดเป็นระยะระยะนี่คือการเสียชีวิตของน้องชมพู่ก็อาจสิมีส่วนเกี่ยวข้องของครอบครัวนี่บ่ถูกกัน นายชัยพลจังก็เฮ็ดนี่หยังกับน้องชมพู่ นะครับคือเขาว่านั่นล่ะ เฮ็ดให้น้องชมพู่หมดสติแล้วก็สลบไปย่านความผิด เจ้าของจะค่อยได้เอาน้องชมพู่ขึ้นไปเสี่ยงไว้บนภู หินเหล็กไฟ แล้วก็ไปกล่าวหาว่าคนพาน้องชมพู่ลักน้องชมพู่ไป ไปกระทำชำเราไปเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ ตอนไปพ้อศพก็จังค่อยกล่าวหาว่าเห็นชายผู้นั้นอายุเท่านี้ ให้เจ้าหน้าที่นำจับ นำปราบ เห็นบุคคล หน้าแปลกแปลกหน้าพาน้องชมพู่ขึ้นไปกล่าวหาเขา โดยบ่คำนึงครึ่งคิด ทั้งๆที่เกิดจากน้ำมือเจ้าของ เอาน้องชมพู่ขึ้นไป ปกปิดความผิดเจ้าของน้องชมพู่ฟื้นขึ้นมา แล้วก็อดอาหาร แล้วก็เสียชีวิตไปในที่สุดน้องก็คงสิทรมาน คนเอ้ย จังไดก็แล้วแต่ละโตจังเข้าคุกเข้าตารางไปชดใช้กรรมอยู่แล้ว ศาลขั้นต้นกับพิพากษาว่าให้ยี่สิบปีศาลอุทธรณ์ จังไดก็ยืนตามศาลขั้นต้น ที่คุยนักคุยหนานะว่าสิสู้ให้มันครบทั้งสามศาล ให้มันครบเด้อ ไปฟังคำพิพากษาทั้งสามศาล <laughs> ศาลเบื้องต้นเขาก็ตัดไปแล้วยี่สิบปีศาลอุทธรณ์ ก็ต้องยี่สิบปียืนตามศาลขั้นต้น แล้วก็ฎีกา ไปฟังแน่ล่ะ อืมจะสิโดดหนี ถิ่มอีนางแตนหนีไปอยู่บ้าน เพื่อนบ้าน ออดหลอดเด้อ อืมหนีคุกหนีตาราง ทีมอีนางแตนสู่กรรมสู่เวรอยู่ในประเทศไทยบ่ได้เด้ต้องสู้มันครบทั้งสามศาล ทางที่ดีกูบอกว่ารับสารภาพซะว่า มันสิจบสิสิ้นศาลเขาก็สิเมตตาลดหย่อนผ่อนให้ อย่าสู้เถอะ อืมถ้าศาลขั้นต้นก็ว่ายี่สิบปีศาลอุทธรณ์ก็ว่ายี่สิบปี แล้วก็ไปอีกศาลที่สามคือศาลฎีกาถ้าผมจำบ่ผิด อืม ยี่สิบปีแน่นอนเดี๋ยวบ่ได้ยี่สิบห้าปีพู้นแล้ว ข้อหามันใส่ ดื้อดึงดึกดึงดักดาน มึนทึนหน้าหยาบหน้ามึนบ่รับสารภาพ ยังสิดันสู้ต่ออีก โอ้จะแม่นหยาบคักเนาะมึงเนาะ สู้ให้มันครบทั้งสามศาลคันแต่สู้คันบ่สู้ก็เฝ้ารับสารภาพ เออสู้ก็สู้ให้มันครบสามศาลไปอยู่ฟังแน่ล่ะ ลอยหนีข้ามประเทศลาวไป เสียหมาเด้อ อืม เอฟ ซี เจ้าอ่ะ เอาสู้กรรมกรรมไผกรรมมัน หนีบ่พ้นดอกเรื่องกรรมน่ะมันก็ทำงานของมันสงสารน้องชมพู่ อืม เห็นไปออกรายการรายการหนึ่ง รายการยิ่งกับว่าชายชายกับว่าเชิงน่ะรายการไม่ไงอันนั้น ที่เขาถามว่าตั้งแต่พอน้องชมพู่เสียชีวิตไปนั่นลุงพลฝันเห็นบ่ว่าซั่น ลุงพลก็เว้าให้ผู้ดำเนินรายการฟังว่า ฝันเห็นครั้งหนึ่งน้องชมพู่ย่างมายิ้มให้ แล้วก็ไป แล้วก็วิ่งไปหาพ่อผู้บังเกิดเกล้า อืมแต่สิดีอกดีใจต่อว่าหลานมายิ้มให้มึงฮู้จักในในของน้องชมพู่ว่า ยิ้มช่วงครั้งสุดท้าย ลุงเอ้ยถ้ามันเป่าได้ โชคดี ยี่สิบปี ในวันข้างหน้าให้ลุงรับสารภาพแล้วก็ลุงติดคุกเอา ที่เฮ็ดกับหลา อายุแค่สามขวบ แล้วก็ยิ้มส่งท้าย ให้ลุงชดใช้กรรมที่ลุงเฮ็ด กับหลา กระทำกับหลา เยี่ยงสัตว์ตัวหนึ่ง โดยบ่มีความปราณี ความใจไม่ใส่ละกรรมความ เลียดเย็นของลุง ที่ให้หลาเสียชีวิต โชคดีเด้อลุงแล้วก็ยิ้มให้แล้วก็ไปหาพ่อนี่แหละคือความหมายของน้องที่ยิ้มให้ เจ้ายังบ่สำนึกสำเนียกอยู่ติ พ้นเอ้ย บักวาลีเด็ด คุกยี่สิบปีก็พอวาลีเด็ดของมึงนี่แหละความจริงบ่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันเสมอไปเนี่ย <laughs> เอาโชคดีแล้วพ้นเด้อ ทางที่ดีบ่ต้องบ่ต้องไปดิ้นดอกบ่ต้องไปเปิดดอกช่อง อืมสร้างรายได้อะ บ่ต้องไปเปิด อยู่เงียบๆอยู่แบบสมถะ หยาดน้ำทำบุญก่อนสิเข้าคุกเข้าตาราง อ่า กรรมดีมันก็อาจสิอุ้มชูหนุนส่ง สู้เอา กรรมไผกรรมมันบักน้องละบักชัยพลคำพาบักวลีเด็ด โดนยี่สิบปี กับอีนางแตนหัวล้านปากแปรน่ะอย่าสิห้าวหลายอย่าสิเก่งหลายด่ากราดคนไปทั่วนั่นน่ะสร้างศัตรู แทนที่สิเขาเมตตาสงสารกลับไปสร้างศัตรูกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง โชคดีสวัสดีน้องพล